สวัสดีจ้ายายเพ็ญพาสวยพูดโคราชบ้านเองเหมือนเดิมมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ ยายเพ็ญก็จะพามาทำครีมเนาะ ครีมสำหรับพวกวัยทองอย่างเองวัยที่ สี่สิบห้าสิบขึ้นไปนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องมันมีน้ำมันตัวหนึ่งที่มันเหมาะมากพี่น้องจ๋า มันช่วยคืนสภาพผิวคืนสภาพที่เองไปถูกแดดมาให้คงความอยู่เหมือนเดิมแล้วมันเหมาะกับวัยทองแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งเหมาะสำหรับคนที่มีผื่นดานะคะอันนี้นะคะเราก็ชุ่มชื่นพี่น้องทาแป้งติดทนนานดานะคะพี่น้องจ๋า ก็เหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรมากมายมีประมาณ สี่ตัวจ้ะพี่น้องจ๋า อันดับแรกนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเอาใช้ตัวนี้ก่อนเลย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมกับวาสลีนที่ยายเพ็ญเคยทำพาทำไป สองตัวนี้ก็คือ ปรับผิวเนียนให้ชุ่มชื้น และเกิดทำให้ผิวเรียบเนียนใส แถมน้ำมันมะพร้าวเกิดปกป้องผิวจากแสงแดด สุดยอดค่ะให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวหนังเองได้พี่น้องจ๋าคือตัวนี้นะคะอันนี้ยายเพ็ญจะทำให้แบบ น้อยๆก่อนเด้อเพราะว่าอะไรพี่น้องเผื่อทำหลายนะมันจะแพ้คนเราต้องทำไปอย่างละนิดก่อนเนาะถ้าเกิดคนไหนพอทำไม่แพ้ปุ๊บก็พอไม่แพ้ปุ๊บก็ได้ ไปเพิ่มตามส่วนเอานะคะอันนี้เอาครึ่งช้อนชานะคะพี่น้องจ๋า ครึ่งเด้อค่ะ ครึ่งช้อนชานิดหนึ่งก็พอพี่น้องเพราะว่าเผื่อแพ้เองจะได้ไม่เสียดายของเนาะอันนี้พูดกับพูดเนาะ จ้าอันที่สองค่ะอะไรรู้ไหมคะพี่น้องจ๋า น้ำมันเมล็ดงาดำอันนี้แหละดีที่สุด เมล็ดงาดำบอกเขาสรรพคุณเนาะพี่น้องเนาะสรรพคุณเขาทั่วจากหัวจรดเท้า ผมก็ดีหน้าก็ดีตัวก็ดี มีวิตามินแร่ธาตุมากมายมีตรงมีตัววิตามินตั้งหกตัวพี่น้อง นะคะก็ไปอ่านดูด้วยค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะพี่น้องจ๋าเขาช่วย ทำให้ผิวพรรณเองเปล่งปลั่งมากมาย นะคะแล้วก็ทำให้ผิวสดใส แล้วเป็นครีมกันแดด แบบธรรมชาติได้ด้วย นะคะพี่น้องอันนี้ทาทางกลางวันกลางคืนก็ได้อันนี้กลางวันนะคะ เสร็จแล้วพี่น้องจ๋าทำอะไรไหมช่วยคืนความสภาพผิวให้กลับมาเหมือนเดิมหลังจากที่ถูกแสงแดดดา พี่น้องเห็นไหมคะแล้วเหมาะสำหรับคนที่เป็นผื่นคันและผิวแห้งและวัยทองอย่างเองด้วยเหมาะมากพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือกันนะคะครึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะใครเติมมากเติมน้อยไม่ว่ากันเลยค่ะเอาไปผสมกันเลยจ้ะ พี่น้องอันนี้ดีมากเลยเดี๋ยวนะคะอย่าเป็นขออนุญาตเอามือใส่นี่ก่อน ทำทีละนิดก่อนพี่น้องจ๋าอย่าไปทำหลายมันครึ่งช้อนชานะจ๊ะ แล้วมันเข้มข้นเข้มข้นพี่น้องจ๋า เข้มข้นมากพี่น้องทาไปแล้วนะ ชุ่ม ชุ่มมากๆเลยพี่น้องจ๋าอ้าวตัวที่สามจ้าก็ไม่พ้นจาก ว่านหางจระเข้ปกป้องผิวจากแสงแดดลดความมันบนใบหน้า นะคะอันนี้ใส่ไปแค่ครึ่งช้อนชาคือกันครับพี่น้องจ๋า แต่อย่างครึ่งครึ่งง่ายๆเนาะเพราะว่าเป็นสูตรแบบเขาเรียกอะไรทดลองเผื่อพี่น้องไม่ถูกเอาครึ่งช้อนชาเข้าไปเลย อ้าวตัวสุดท้ายอะไรไหมคะพี่น้องจ๋ากรีซลีนกรีซลีนนี่พี่น้องก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นมอยเจอไรเซอร์ชนิดหนึ่งชนิดเหลว ไม่เป็นอันตรายต่อผิวแถมให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวเองอย่างดีมากเหมาะสำหรับไปเขาเอาไปใช้ผสมเครื่องสำอางเวชภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับความงามนะคะอันนี้ก็ครึ่งช้อนชาด้วยพี่น้องเด้อนี่แค่นี้แหละ ครึ่งช้อนชาหมดเลยพี่น้องจ๋า ครึ่งช้อนชาอุ้ยจีบุเสียดาย สรุปแล้วค่ะอย่างละครึ่งครึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวโทษทีจ้ะ พี่น้องสลับกันไปเนาะบางทีเองก็มาร์กนาบางทีเองก็ทำครีมบางทีเองก็ดื่มบางทีเองก็ มันต้องหลายอย่างพี่น้องทาเบิ้งนวดเบิ้งมาร์กเบิ้งพี่น้อง พี่น้องจ๋าน้ำมันงานี่สุดยอดเลยเด้อ น้ำมันงาดำเลยจ้ะ บ้านเองหาซื้อได้ตามยายเพ็ญคิดว่าร้านขายยาร้านทั่วไปที่เขาขายเกี่ยวกับ พวกน้ำมันนะคะพี่น้องเกี่ยวกับความสวยความงาม บางที่ร้านเสริมสวยก็มีก็ได้ เพราะว่าบ้านเองนะยิ่งง่ายกว่าต่างประเทศอย่างต่างประเทศนี่ก็หาตามร้านไลฟ์ ร้านสุขภาพอะไรพวกนี้นะคะ นี่ หรือร้านวิต้าอาจจะมีก็ได้ถามเขาเอาค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าคนให้เข้ากันเลยค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องจ๋าที่ละครึ่งก็พอไม่ต้องไปหลาย นี่พี่น้องพบเสร็จแล้วนะมันจะละลายได้เร็วมากเลยพี่น้องนี่ดูครีมอะ คนพี่น้อง เตะละไอพยายามคนให้เนื้อเนื้อเนียนเข้ากันด้วยค่ะพี่น้องจ๋าอุ้ย นี่นะจ๊ะ เอาอย่าเพ่นทายดูด้วยค่ะ นี่พี่น้อง เหลือช้อนเนี่ยประมาณช้อนหนึ่งเองก็ทาได้ทายหมดด้วยค่ะ ช้อนหนึ่งเนี่ยทายหมดครั้งเดียวสูตรยายเพ็ญก็คือสูตรสามที่บอกไปนะอุ้ยอากาศเย็นนิดหนึ่งพี่น้องยุโรปเย็นแล้วด้วยค่ะนี่นะยายเพ็ญก็ใส่เสื้ออย่างเงี้ยเย็น หนาวเริ่มหนาวนิดหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องจ๋านี่ยายเพ็ญทาขออนุญาตทาให้ดูนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะว่าที่ให้ทำแค่นี้ก็คือเองจะได้ไม่เสียดายอย่างที่บอกแหละแล้วก็ นี่พี่น้องทาไปเลย ชุ่ม แล้วก็เย็นสบายพี่น้องนี่นุ่มดา พี่น้องนวดไปสักพักเด้อค่ะสักพักมือจะหนืดที่สุดที่พี่น้องต้องหนืดพี่น้องจ๋า อืม ตึ๊กไต พี่น้องจ๋านุ่ม นวดไปพี่น้องนวดจ้ากระสูตรนี่แหละคิ้วโกงคิ้วกระดกไม่ให้คิ้วตกคิ้วอะไรนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะเนี่ย มันจะนุ่มพี่น้องจ๋าแล้วก็ชุ่ม สักพักมันก็จะหนืดอ้าวยายเพ็ญทาตรงนี้พอยายเพ็ญทาข้างบนมาไอ้ครีมกันแดด เนี่ยพี่น้องจะชุ่ม น้ำมันงานี่ดีมากๆเลยนะพี่น้องจ๋าเหมาะสำหรับเด็กน้อยเด้อเด็กน้อยที่เป็นผื่นคันเป็นอะไรเนี่ยที่มีพดผื่นคันเนี่ยพี่น้องเอาไปทาให้หลาน แล้วก็ผมก็ดียิ่งยายผมยายเพ็ญผมแข็งโป๊กอยู่กันนี่นะเดี๋ยวพี่ยายเพ็ญจะไปหมักคือกันแต่ไว้วันหลังก่อนเพราะว่าได้มาหมัดๆพี่น้องจ๋าเนี่ยพอทำไปแล้วพี่น้องจ๋าเนี่ย ชุ่ม เป็นไฟหน่อยยี่ อืมนั่นแหละ พี่น้องจ๋านี่แหละก็คืออีกสูตรหนึ่งเนาะเนี่ยพอเองอายุหลายพี่น้องเห็นไหมทาไปปุ๊บหนึ่งปุ๊บเนี่ยเห็นไหมยายเพ็ญคุยกับพี่น้องไปประมาณหนึ่งนาทีได้ไหมเนี่ยหนืด หนืด หนืดหนืดก็คือไม่ใช่ว่ามันอยู่แค่ ผิวภายนอกนะพี่น้องจ๋าหนืดก็คือเอง ครั้งแรกคนไหนที่ทาโปะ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 อาจจะใช่แค่อยู่แค่ภายนอกแต่สูตรยายเพ็ญสูตรสามครั้งนวดไปพี่น้องนวดไปนวดสามครั้งแห้งครั้งหนึ่งนวดครั้งที่สองให้มันแห้งนวดครั้งที่สามให้มันแห้งอีก มันไม่ได้อยู่แค่ข้างนอกค่ะมันซึมพี่น้องจ๋าซึมแล้วก็ผิวชุ่มแล้วเองจับไปเนี่ยพี่น้องให้มันตึกๆอย่างเงี้ยให้มันเหนียวหนืดๆอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครทาโปะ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 แค่ภายนอกแล้วไม่นวดไม่ใช่สูตรยายเพ็ญนะคะแต่มันก็ไม่เข้าถึงผิวเองเนาะเนาะพี่น้องเนาะถ้าเองทำแบบว่า อย่างยายเพ็ญบอกอะก็คือสามครั้งนวดไปจนครบแห่งนวดไปครบแห่งครั้งที่สองครั้งที่สามมันถึงจะได้ผลจ้ะ อย่าไปโปะโปะโปะมันอย่างเดียวขยันนวดนิดนึงนะคะอุ้ย นะคะขอบคุณค่ะนี่แหละพี่น้องจ๋านี่ก็อีกสูตรหนึ่งนะคะสูตรสำหรับวัยพวกเองวัยผู้ใหญ่วัย จริงๆวัยไหนก็ได้ค่ะแต่บังเอิญมีน้ำมันงาตัวเนี้ยมามาช่วยในความของพวกวัยวัยทองพี่น้อง แล้วก็เหมาะสำหรับคนคนที่แบบเหมือนเองเสื่อม ก็อย่างว่าแหละเองอายุหลายก็เสื่อมเนาะคอลลาเจนเสื่อมวิตามินเสื่อมก็มีน้ำมันงามาช่วยเพราะวิตามินงาพี่น้องสุดยอดเลยไปอ่านสรรพคุณด้วยค่ะยายเพ็ญเอามาแค่ง่ายๆนะคะงั้นก็ขอบคุณนะคะใน ถ้าเกิดไงก็พี่น้องลองไปทำดูนะคะอย่าลืมนะคะนวดสามครั้งนะคะให้ ให้แห้งแล้วก็มานวดอีกให้แห้งเหมือนเดิมค่ะพูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยก็และก็ขอบคุณคำชม หลายๆอย่างนะคะแล้วก็เวลาของยายเพ็ญนะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อยายเพ็ญทำจันทร์พุธศุกร์ของประเทศยุโรป แต่มันอาจจะกลายเป็นวันเพราะว่ายุโรปนี่ยายเพ็ญทำประมาณประมาณเนี้ยบ่ายสาม บ่ายสามถ้าบ้านเองก็เป็นประมาณสามทุ่มของเมืองไทยสามถึงสี่ทุ่มของเมืองไทย นะคะ เอ่อ อุ้ยสามทุ่มสามทุ่มไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนมันหกชั่วโมงพี่น้องหกชั่วโมงใช่เองบ่ายสามเป็นสามทุ่มเพราะว่าเวลาพี่น้องเอ่อ เช้ายายเพ็ญก็ ตีหนึ่งอะไรเงี้ยนะมันจะหกชั่วโมงก่อนหลังเมืองไทยก่อนหกชั่วโมงนะคะ ยายเพ็ญทำประมาณสามโมงของสามระหว่างสามโมงถึงสี่โมงของยุโรปก็เท่ากับเวลาเมืองไทยสามถึงสี่ทุ่ม นะคะจันทร์พุธศุกร์นะคะพี่น้องจ๋าอย่าทำหลายเดี๋ยวจะเบื่อกันเดี๋ยวจะมากโพด นะคะพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณนะคะแฟนคลับทุกแฟนคลับแล้วก็คนไม่เป็นแฟนคลับนะทุกๆคนที่เขามาเยี่ยมชมขอให้มีวันเวลาที่ดีแล้วก็ขอให้สวยวันสวยคืนสวยไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ แล้วอีกอย่าง ถ้าแพ้ตัวไหน ก็อย่าอย่าใส่เขาอย่าใส่นะคะพี่น้องเดี๋ยวจะแพ้เดี๋ยวจะไม่งาม ก็คือไปหาสูตรใหม่อีกเนาะสูตรต่อไปอีกนะคะพี่น้องจ๋างั้นขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเขียนสูตรไทยไปแต่ไม่ยากหรอกพี่น้องเอาเอาเอาบอกดีหน่อยก็น้ำมันเอ่อน้ำมันเอ่ออืมเห็นไหมติด น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมกับวาสลีนครึ่งช้อนชา เอ่อว่านหางจระเข้ครึ่งช้อนชาน้ำมันงาดำอีกครึ่งช้อนชาแล้วก็กลีเซอรีนอีกครึ่งช้อนชาครึ่งมดวันนี้พี่น้องสูตรลองจะได้ไม่แพ้จะได้ไม่เสียครีมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย